ร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้ว อุ๊ยแหลกเฮ้ยตัวปืนว่ะ ตัวปืนว่ะ อย่าไปทะลึ่งกับมันขอร้อง เฮ้ยมีคนโดนงัด เฮ้ยเห็นรอยเลือดเลยอะน่ากลัวว่ะ หนีดีกว่า เฮ้ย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  กระทืบเครื่องเหรอ กระโดดโชว์ไปหนึ่งสเต็ป เฮ้ยพังหมดเลย พังกำแพงหมดเลย ใจร้ายว่ะ เฮียแล้ว ยังไงก็โดน วนผิดฝั่ง อุ้ยอุ้ย ไม่ได้ครับน้องขอร้องละ น้องยังไม่ได้กินพี่ เฮ้ยติด น้องยังไม่ได้กินพี่ เดี๋ยวพี่จะพาจุกเอง ไม่มีธนาโทโฟเบียด้วยนะ มันต้องได้หลายเครื่องแล้วนะเว้ย ไอ้บูไซกี้ล้มอีกแล้วถามจริง
เบื่อคนขี้โม้
เบื่อคนขี้โม้ ขอบคุณ100 บิตนะครับน้อยไปสำหรับคุณนะ100มันน้อยไป ไม่จำเป็นต้องไปกดเอา300นะเว้ยมันไม่ได้ขึ้นเยอะกว่าเดิมเลย แผ่นเนี้ยกดเอาแค่ตรงกลางก็พอให้มันไม่ระเบิด เห็นปะเครื่องแม่งขึ้นโคตรไว ไว้สักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน โอ้โหมีรูน โทเทมหลังบาร์เพื่อนถอนไปแล้ว นี่กูไปเนี่ยผมอะจุก เครื่องแรกหนึ่งเครื่องแล้วก็มาปั่นเองอีกเครื่องหนึ่ง เพื่อนช่วยปั่นไฟหน่อยเถอะอย่าวิ่งเล่นใช่ไหมหาโทเทมอะไรไม่ต้องหาแล้วเปิดกล่องไม่ต้องถอนเสาไม่ต้องหาอะไรทั้งนั้นนะปั่นก็ออกได้แล้ว อยู่ในโทรศัพท์ไม่ฟินเลย กำแพงต่างๆมันทำลายไปเยอะอยู่นะไอตัวเนี้ย มา อ๋อเชี่ยมันกลับมาเหรอ ไม่โดน เฮ้ย ไม่ได้นะครับคุณ อย่ายิง อย่ายิง อย่ายิงขอร้อง โดนหลอกไปดิ สเต็ปมันได้อยู่ เกินไปเกินไป เครื่องปั่นไฟตรงนี้มีปะวะ แทงหลังไปเพื่อนเพิ่งลงมาไม่ใช่หรอ แทงหลังแทงหลัง เฮ้ย แทงหลัง เดโวใหม่อะไรวะ เล่นจบไปแล้วนี่นาเดโวอ่ะ อุ้ยเพื่อนแม่งปั่นไฟเช้าว่ะผมเบื่อเพื่อนปั่นไฟเช้าว่ะเนี่ยผมเนี่ย จะปั่นเนี่ยผมปั่นคนเดียวสองแล้วทุกตอนแรกไปอีก ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ ปั่นหรือเปล่าไฟเนี่ย ตั้งใจปั่นหรือเปล่า เออเพื่อนอยากจูเกินเพื่อนไม่ปั่น เออเดี๋ยวผมช่วยเองผมช่วยเอง ใกล้ๆใกล้ๆเฮ้ยแต่แทงหลังใช้ไปแล้วไงประเด็นอะประเด็นของสังคม ต้องหนีไปให้ไกลเลยหนีไปให้ไกลมันซ้ำหรือเปล่า เฮ้ยมันหันหน้ามา เอาแล้วว่ะลอรี่ ผมต้องปกป้อง ฮิวฮิว เครื่องข้างบนได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ต้องจุกตรงนู้นตัวปืนอะตรงนี้มันจุก ไม่รู้ได้เปล่าที่มัน อันเนี้ย กำแพงมันเตี้ย กำแพงมันเตี้ยแล้วมันแบบก็โดนยิงอยู่ดี มีคนปั่นชั้นบนด้วยเหรอลอรี่มึงไม่ฮิวล่ะ มันหันมามองว่ะ มันโซนแล้ว แต่ลอรี่ตายแล้วนะน่ะ ยังไงก็เจ็บอยู่ดีเปล่าวะ
เต้าชิบะขอมือหน่อย
ตามคนนั้นขอบคุณโดเนทนะครับ น้องเฟิร์น เอาไปทำไมมืออะเอาไว้เล่นเกมก่อน เฮ้ยทำไมมันปั่นไฟยากจังวะเกมเนี้ย ผมว่าเพื่อนไม่ตั้งใจปั่นไฟผมว่าเพื่อนขี้เกียจ โดนเสยดาก <laughs> ตายแล้วน่ะ อุ้ย อะไรวะ หูลากไปไกลเลย ทำไมตายกันน่ะ เฮ้ยผมปั่นต้องเยอะนะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนหลบไปเพื่อนหลบ มันเห็นเพื่อนด้วยนะน่ะ มันจะตามใครเอ่ยอยากให้มันตามผมเพราะผมมีลูกเอง โอ้โหโดนงัด ฉีดยาเพิ่มพลังกายและพลังใจ ว่าไงว่าไงลุงว่าไงลุง นั่นแน่มียึกยัก ยึกยักยึกยัก ปั่นไฟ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 ถ้าปั่นไฟถึงจะชนะ ไม่ปั่นก็ไม่ชนะแล้ว สู้ๆ Come on come on อุ้ยมันเจอเพื่อนแล้วว่ะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมต้องไปผมมีลุกเองถ้ามันจะปล่อยนอนอ่ะผมยังมีโอกาสทำให้เพื่อนรอดได้ ไม่ไหนหรอวะ เฮ้ยเฮ้ย มันลดคูลดาวน์มันเอาเซตยิ่งไวมา ไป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  วิ่งมาถึงตรงนี้หรือยังน่ะ เออก็มาดิครับ ทำให้มันติดสตัน ว้าว ว้าว ข้ามแบบเบาๆ ก็ โอ้โหไม่นะ เอามันอุ้มเลยเหรอ มันไม่เก็บสีวะ ถ้าผมพามาแล้วก็โดดไปมาตรงนี้ได้อยู่ แต่ผมจะเก็บไว้ พามาให้ตัวเอง มันมีบาร์บีคิวหรือเปล่า เพื่อนเพื่อนดึงเราดึงเรา โอ้โหอย่างสวยกดตายยากเลือกมุมดีๆนั่นแหละ เดี๋ยวเราบังให้หนึ่งสเต็ป เฮ้ยเฮ้ย ก็เอาดีครับ ก็เอาดีครับ เฮ้ย <laughs> กูอย่างชอบเลยว่ะไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนรอดหรือเปล่านะ มันคิดว่าผมมีแทงหลังผมไม่มีแทงหลังหรอก เดี๋ยวเรา ไปหากล่องให้นะ เดี๋ยวเราหากุญแจให้ เราจะพา ทั้งคู่ออกประตูไปด้วยกัน เอ้า เราฮิวเธอก่อน ฆาตกรหาใครไม่เจอแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ยอย่าร้องดังดิ อย่าร้องดังฆาตกรแค่มาเฉียดเฉียด ไม่รู้หรอก มันไม่รู้หรอก เฮ้ยทำไมตรงผมเป็นอย่างนั้นอะ ชี้โดชี้เดเลยไป ฆาตกรก็แค่จิ๊บจิ๊บใช่ป่ะเออ ไปลุย แล้วกล่องมันจะอยู่ไหนอีกวะตรงนี้สองกล่องแล้ว เฮ้ยมันเห็นแล้วเว้ย เฮ้ยโดน เพื่อน ไม่ต้องเป็นห่วงเรา เราพร้อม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  ฆาตกรก็แค่คนถือปืนกลัวอะไรมัน ข้ามแบบเบาๆ เฮ้ยลงรู โอ้โหรูอะไรเนี่ย พาไว้ก่อนเลยพาไว้ก่อนเลยพาไว้ก่อนเลย ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ ไปแล้วไปแล้วชักลูกก่อนชักลูกก่อนเพื่อนมึงทำอะไร <laughs> เฮ้ยไปปั่นไฟไปหากุญแจไปทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่มีประโยชน์อะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้เกินไป ทำเสียงดังตุ้งตั้งเอาไว้เพื่อนทำเสียงดังตุ้งตั้งไว้ เดี๋ยวเราลุกเองไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห โอ้โหตึงว่ะตึงเกินตึงเกินเดี๋ยวผมลุกเดี๋ยวผมต้องลุก ผมต้องลุกผมต้องลุกสลับสับเปลี่ยนกันไปสลับสับเปลี่ยนกันไป ปวดหัวแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดินเก็บไปใช้ตายากก่อนนะครับ เชื่อแล้ว ท่ออยู่ไหนวะ เฮ้ยมันเห็น ไม่โดน ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน เพื่อนยอมตายเพื่อน สุดยอดนายเก่งนายเก่งที่สุดแล้ว ไม่ถึงหรอกไกลเกินไกลเกิน พ่อหนุ่มหนวดฟิ้ว เฮ้ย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  ท่อ มันเจอท่อเหรอ ไอเวน เกินไปว่า วู้วู้ โอ้โหรุนแรงกับเราเกินฆาตกรคนนี้ นายคิดว่านายจะได้แขวนเราเหรอ ได้ก็ได้ ทำไมไม่เล่นคนแรกเพื่อนคืออะไรวะ จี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 